สวัสดีครับ กลับมาพบกับถนัดจั่ว EP ที่ 3 กันนะ ใครที่ติดตามในช่องทาง Facebook ณตอนนี้นะ ก็จะเจอ Full Spoil ของตัวคัดสรร deck ทั้ง 4 Starter นั่นเอง เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปนั่งวิเคราะห์กันว่า Starter ทั้ง 4 ของในตัว KD หรือคัดสรรเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจและก็มีอะไรบ้างที่คุ้มค่ากับมือใหม่กันบ้าง มาที่ KD01 กันนะ จากที่มีการหลุด Full Spoil ออกมานะครับ ก็ยอมรับเลยว่าเป็นธีมสวรรค์ที่เน้นธีมพระนารายณ์เป็นหลักนะครับผม คือก่อนหน้านี้นะเขามีการหลุด spoil ในส่งตัวภาพพระนารายณ์3ตัวใหม่ออกมานั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนแรกเขายังไม่ระบุนะครับว่าจะให้มาจำนวนกี่ใบนั่นเองนะ โดยที่ว่าตัวนารายณ์อันใหม่ที่น่าสนใจจริงๆ คือนารายณ์นรสิงห์นะครับสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่านารายณ์นรสิงห์เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไล่ลงมาตรงๆจากมือนะครับผมขอแค่ว่า มีนารายณ์ตัวอื่นสั่งตีไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้เทคความสามารถของเขาจากบนมือไล่เขาลงมาจากบนมือได้เลยนะครับแล้วก็ สามารถให้นรสิงห์เนี่ยทำลายอวตารได้1ตัวนะ จากนั้นยังไม่พอนะครับหลังจากที่เขาจบ ในส่วนตัว End Phase เนี่ย เอาตัวเขา move ออกไปนะครับแล้วสามารถที่จะเสกนารายณ์จากในหลุมกลับเข้ามาได้1ใบนะครับซึ่งนารายณ์ใหม่ที่เสกเข้ามาจากในหลุมเขาไม่ระบุคอร์สด้วยนะขอแค่มีติดชื่อนารายณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย นารายณ์ที่อยู่ในหลุมจะเป็นนารายณ์ตัวเก่านารายณ์ตัวใหม่นารายณ์คอร์ส8คุณเสกมาได้หมดเลยนะครับและมันไม่ได้มีข้อแม้ด้วยว่า ต้องห้ามเป็น only one ฉะนั้นเนี่ยตัวนรสิงห์ถือว่าเก่งเลยทีนี้เรามาดูของใช้ที่ให้มาภายในตัว KD01 กันนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นโครงเทพในยุคปัจจุบันเลยเพียงแต่ว่ารอบนี้จะเน้นหนักไปทางพระนารายณ์เป็นหลักเลยนะครับโดยเฉพาะนารายณ์คอร์ส8เนี่ยใครที่ตามหากันนะครับในนี้ให้มาถึง2ใบนะครับอย่าลืมนะครับว่านารายณ์คอร์ส8นะครับถ้าจะหาเนี่ยมันต้องไปหาในตัว CC01 กันแต่อันนี้ไม่ต้องคุณไม่ต้องไปหาแล้วอันนี้ใน starter เขาให้มาเลย2ใบนะครับ ให้พระนารายณ์มาให้อีก2ใบด้วยเช่นกันนะครับผมนะ หรือในส่วนตัวพระอินเทพขยันที่อยู่ใน CC01 ก็ให้มาถึง3ใบเรียกได้ว่า เป็น deck ที่เน้นบ้าตีแน่นอนครับผมครับตัว KD01 ตรงนี้นะส่วนพวก เวทสามัญนะครับผมที่ตอนนี้เป็นประเด็นเลยว่าอุ๊ยเวทสามัญมันแพงจังเลยมือใหม่เข้าไม่ถึงนะครับ KD01 ให้มาชนิดที่แบบว่าจัดเต็มที่ว่าคุณซื้อไปคุณคุ้มแน่นอนนะความเจริญก็ให้มา 2 เลือกก็ให้มา 2 อุบัติเหตุก็ให้มา 2 มอนตี้ก็ให้มา 2 นะครับ ยังไม่พอนะยังให้แอดการ์ดมาอีก 1 ใบด้วยกันนะครับผมนะเรียกได้ว่าคุณซื้อแค่ชุดเดียวนะครับ ของสำคัญคุณพร้อมเลย มาต่อกันที่ KD02 กันนะครับKD02 เนี่ยก็ยังมาในธีมนรกอยู่นะครับผมเท่าที่ดูจาก deck list มาเนี่ยยังคงอิงจากความเป็น SD03 อยู่นะครับผมคือ SD03 ที่เป็นธีมนรกเนี่ยเขาจะเน้นการโม่เป็นหลักเลยนะครับผมและการมาในตัว KD02 ก็ยังคงคอนเซปต์การโม่อยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้า มือใหม่นะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินหรือแบบว่าอาจจะเล่นแล้วแบบอาจจะตังหงุดตังหงิดเพราะว่าการโม่ของนรกเนี่ยบางครั้งนะครับผมพวกของสามัญเนี่ยมันโดนโม่แล้วมันจะลงหลุมอะไรทำนองนั้นแต่ถ้าคุณจัดเซตที่แบบว่าโม่แล้วมีเอฟเฟกต์เนี่ยอันเนี้ยการโม่มันจะมีประสิทธิภาพมากนะครับผมซึ่งใน KD02 เนี่ยนะครับ ตัว Only One ตัวใหม่เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจกับ ability ของเขาที่บึ้มยกสนามนะครับแต่ว่าการจะให้เขาลงมาในสนามได้เนี่ยมันไล่จากปกติไม่ได้นะคุณจะต้องมีเงื่อนไขว่า มีชื่อของตัวเผ่านรกที่ไม่ซ้ำกันนะครับตามเท่านี้เท่านี้แล้วก็สามารถจะลงได้ นะครับฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้การที่คุณจะใช้ Only One ใบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าได้ลงมาเนี่ยบอกเร็วครับว่าบอร์ดแตกกันแน่นอนพวกของสามัญเนี่ยนะครับเท่าที่ดูเอาที่คุ้มจริงๆคืออย่าให้มีครั้งที่2นะครับผมให้มา1ใบนะครับแล้วก็มีชายให้มา2ใบนะหน้าต่าง2ใบแล้วก็เลือก2ใบจะเห็นเลยนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเน้นการแบบสแปมตัวด้วยตัวเวท ประตูนรกกับในส่วนตัวพญายมนะส่วนสุวาเนี่ยที่อยู่ในส่วนของตัวบล็อก1นะครับผมก็ให้มาถึง3ใบด้วยกันนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนนะครับที่อยากจะเล่นธีมนรกเนี่ยแล้วแบบตามหาสุวานนะครับก็ส่วนใหญ่จะตามหากันค่อนข้างยากเพราะว่าเขาอยู่ในบล็อก1กับในส่วนตัวโอเดงย่าทำให้ราคามันค่อนข้างที่จะผันผวน ประมาณหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าเอาจริงๆถ้าสังเกตจากรูปตัวที่เขา full spoil ออกมานะครับผมจะเห็นว่า พญายมนะโดนปลดลิสติกออกมาแล้วนะครับผมนะซึ่งจากในรูปจะให้มาถึง2ใบด้วยกันก็มีคนที่ถามมาในเพจของทางแอดมินเองว่าอยากเห็นในส่วนตัว deck นรกนะครับเอาจริงๆก็ เคยแชร์เอาไว้นะครับผมอยู่ในหน้าเพจถนัดจั่วในหน้า Facebook นะครับผมนะใครที่ดูในช่อง YouTube อยู่นะตอนนี้แล้วยังไม่ได้ไปกดติดตามหรือกด Follow นะครับผมก็ ฝากกันคนละ follow ฝากกันคนละไลค์ด้วยนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้มีทำช่องทางคอนเทนต์ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับผมใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการ guideline ต่างๆนะครับผมส่วนถ้าเป็นพวก จัด deck เนี่ยอาจจะไปอยู่ในส่วนตัว Facebook เป็นหลักนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ มาต่อกันที่ KD03 กันนะครับกับชุดนี้เนี่ยจะเน้นเป็นธีมไอดอลนะครับผมนะซึ่ง deck ไอดอลเป็นอีก deck หนึ่งที่ถ้าใครที่เห็นแค่ชื่อปุ๊บก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยพิษสงมันไม่ค่อยมีนะครับเอาจริงๆบอกเลยว่ามันเป็น deck แนว control board แล้วบางครั้งเนี่ย ถ้าของขึ้นมาแบบฟูๆอ่ะบอกเลยว่าคุณเคลียร์เขาไม่ทันแน่นอนนะครับต่อให้เขาบ้านเหลือแค่ครั้งเดียวคุณอาจจำเป็นจะต้องตีถึง 4-6 wave กว่าจะตีเข้าบ้านเขาได้จะมีมิมิจังตัวใหม่ที่เป็น Only One นะครับผมเทคค่อนข้างที่จะยาวนะซึ่งเดี๋ยวขอรอของตัวจริงๆออกมาก่อนแล้วค่อยไป test กันนะครับผมนะส่วนของใช้ที่ให้มานะครับผมก็เป็นของสามัญในประจำ deck ไอดอลเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งมายุราซังนะครับผมอันนี้ก็อยู่ในตัว บล็อก5นะครับผมก็ให้มา2ใบด้วยกันนะครับผมนะ ส่วนในส่วนตัวมิมิจังตัวเดิมก็อยู่ในบล็อก2นะครับผมแล้วก็แบมบูจะอยู่ในบล็อก3ให้มาแบบครบๆคุณไม่ต้องไปตามหาแล้วนะครับผมนะทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมีการใส่วูตาตูเข้ามาด้วยนะครับผมคืองี้วูตาตูเนี่ยมันเป็นตัว buff เพิ่มพลังให้กับตัว อวตารที่ตัวมันไปเกาะอยู่นะครับผมซึ่งถ้าเราสังเกตนะในชุดเนี่ยเขาจะให้เยี่ยวรถสารมาถึง2ใบนะครับผม ตัวเยี่ยวรถสารเนี่ยคือ ใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีเผ่าคนอยู่ในสนามแล้วก็จะต้องคอส3เป็นอย่างน้อยนะครับผมนะเมื่อใช้ใบนี้เนี่ย จะเสกผีจากในเด็กเข้าสนามแบบจุติได้1ใบนะครับผมสาเหตุหลักๆที่เขาให้วูตาตูเพราะว่าไอดอลแต่ละใบนะครับพลังค่อนข้างที่จะน้อยถ้าสังเกตดีๆนะครับผมพลังจะไม่เกิน4เต็มที่เลยให้ประมาณ 2-3 นะครับการมีวูตาตูมันทำให้ ไอดอลนะครับผมมีพลังที่ยืนชนเขาได้แบบสบายๆขึ้นมาหน่อยนะครับผมนะถ้าเราสังเกตดีๆในยุคเนี้ยพลัง6เนี่ยแทบจะแบบว่า ต่อยกันบ้านแตกแล้วนะครับผมนะฉะนั้นการมีวูตาตูทำให้ยืนได้แข็งขึ้นนั่นเอง ส่วนของใช้ที่ให้มานะครับผมนะก็จะมีความเจริญ2ใบนะครับผมอุบัติเหตุ2ใบนะ บัตรจับมือให้มาถึง3ใบนะครับผมซึ่งบัตรจับมือเนี่ยนะครับผมเป็นถึง rate super rare ในอดีตนะครับผมให้มาถึง3ใบก็ถือว่าตอบโจทย์นะกับ deck ไอดอลอันนี้นะครับผมแล้วก็ให้ ชาวลิงมาถึง2ใบด้วยกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีก KD หนึ่งที่รู้สึกว่าให้ของใช้มาถือว่าเพียงพอเลยกับความเป็น deck ไอดอลนะครับผมนะ และก็มาถึง KD สุดท้ายอย่าง KD 04ทุนไมเกรนเนี่ยเอาจริงๆของเดิมๆของเขาเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากอยู่แล้วนะครับผมมีทั้งดาบมีทั้งโล่ของเสริมต่างๆเรียกว่า คุณแทบจะ ให้เขาตั้งตัวได้เนี่ยคุณแทบจะเอาเขาไม่ลงนะครับผมนะแล้วก็ล่าสุดที่มีมาในตัว บล็อก8ที่มีในตัว Evil Migraine นะครับผมทำให้ตัวเลือก ของการใส่ไมเกรนเข้าไปใน deck เนี่ยมันค่อนข้างมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับนะ และก็ในตัว KD04 ก็มีไมเกรนตัวใหม่พร้อมกับตัว Only One ใหม่ๆที่ออกมาเฉพาะกับตัวไมเกรนนั่นเองนะครับผมทำให้ deck ไมเกรนเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถ้าคุณมีโครงไมเกรนเดิมอยู่แล้วนะครับคุณซื้อ KD04 ชุดเดียวเล่นได้เลยนะครับนะหรือถ้าใครที่คิดว่าอยากจะ make sure นะครับว่าอยากได้ตัวไมเกรนตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวศาสตราจารย์ตัวใหม่เข้าไปนะครับก็ซื้อ2เซตก็ได้เพราะว่า ของใช้ที่อยู่ในตัว KD04 เนี่ยนะครับคุณได้คนรวยด้วยนะ ให้คนรวย มาอีก2ใบลูกคนรวยอีก3ใบส่วนพวกของใช้เนี่ย อันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าของใช้เขาอาจจะเน้นไปทางอาวุธของทางไมเกรนเป็นหลักนะครับทั้งดาบทั้งโล่ทั้งผ้าคลุมนะครับผมแล้วก็ทั้งตัวที่เป็นแลนด้วยเช่นกันนะส่วนถ้าเป็นพวกความเจริญกับชายให้มาแค่อย่างละใบตรงนี้ก็ถือว่า พอเข้าใจได้เพราะว่ามันต้องไปถัวเฉลี่ยกับตัวพวกของใช้ในส่วนนี้ กับ KD ทั้ง4ชุดตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าชุดไหนตอบโจทย์มือใหม่ที่สุดตามความเห็นของแอดนะแอดว่า 01 กับ 03 คุ้มสุดนะครับผมถ้ามองในแง่ พวกของสามัญใช้งานคุ้มสุด 1 กับ 3 นะครับ ส่วนถ้าถามว่าอันไหนเล่นง่ายสุดสำหรับมือใหม่ อันนี้ยกให้เลยครับว่า 01 นะครับ ง่ายแน่นอนนะครับผม ถึงเทคมันจะดูยาวๆของพระนารายณ์แต่บอกเลยครับว่าคุณซื้อไปเนี่ย คุณจะเล่นเป็นธีมนารายณ์ก็ได้ หรือคุณจะไปเล่นแบบเป็นสวรรค์เดิมก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ส่วนความง่ายลำดับถัดมาให้ 04 นะครับผม 04 เนี่ย หน้าที่เดียวคือคุณลงแล้วคุณลงไมเกรนได้ คุณแปะดาบอะไรได้ปุ๊บ คุณตีหน้าสั่นอย่างเดียวพอครับ คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผมนะ KD เขาเปิด Full Spoil มาขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมยังต้องสนใจตัว SD อยู่ไหม อ่ะ ถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับ คืองี้ SD 1-7 เนี่ยที่เขาออกมาเป็นการเปิดตัว theme deck ต่างๆ ที่เปิดให้เล่นอยู่ในตัวบอทหรือทางตัวตลิ่งชันนั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณจะเล่นตัว SD คุณซื้อไปเลยครับ คุณไม่ต้องไปคาดหวังกับในตัว KD นะครับผมอย่างเช่นธีม3ก๊กมันไม่ออกใน KD แน่นอน ถ้าคุณจะเล่น3ก๊กคุณต้องซื้อ SD แต่ถ้ามองในแง่ความคุ้มค่าในแง่ของการพวกของสามัญแน่นอนครับ KD มันให้อะไรที่ดีกว่าคุ้มกว่า แต่ราคาก็สูงกว่าด้วยเช่นกัน ถ้าคุณอยากเล่นณวันนี้ณตอนนี้เลยนะครับณเดือน 10 วันนี้นะ คุณซื้อ SD แต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย ผมรอได้ เพราะไงผมจะว่าจะเล่นธีมพวกนี้อยู่แล้วนะครับ คุณรอได้ใช่ไหมคุณไปรอ KD ได้ แต่ว่าเดือน 3 ปีหน้านะ เดือน 3 ปีหน้าถ้านับจากวันนี้คืออีก 5 เดือน ถ้าคุณรอได้คุณรอ แต่ถ้าคุณคิดว่าก็อยากเล่นอยากเข้าสังคมกับเพื่อนๆนะตอนนี้คุณไป SD ก่อน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับตัว KD ทั้ง 4 ชุดตรงนี้ 1 2 3 4 ชอบอันไหน P อันไหนไปแล้วบ้าง ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวแอดมินก็จริงๆ กดไปแค่ KD 1 กับ KD 3 ซึ่งล่าสุดเมื่อวานก็ไปกด KD 04 มาเพิ่มนะครับผมส่วน KD 02 ก็อาจจะไม่ใช่แนวทางของแอดแหละ ก็เลยไม่ได้กดมานะครับผมนะลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะ แล้วก็ถ้าอยากให้มีคอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้ต่อไปในอนาคตก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินด้วยนะครับผมนะ คลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ของถนัดจั่วด้วยนะครับ